ขณะที่ภูเก็ตนะคะก่อนหน้านี้เกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่ในอำเภอเมืองภูเก็ตทำให้ดินอุ้มน้ำแล้วก็รับน้ำไม่ไหวทำให้เกิดดินโคลนถล่มเมื่อ
ค่ะ
23 สิงหาคมที่ผ่านมาชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะคะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยล่าสุดค่ะคุณผู้ฟังผู้ชมคะ
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ 27 สิงหาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 257 ถุงค่ะไปมอบแก่นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายวรสิทธิ์พุทธจีบในอำเภอเมืองภูเก็ตซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตต่อไปและมอบแก่ราษฎรอำเภอเมืองภูเก็ตที่หอประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจค่ะในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบด้วยนะคะ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบภัยดินโคลนถล่มในพื้นที่ตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ตจำนวน 6 ชุดซึ่งเป็นผู้สูงอายุและต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาทางนี้องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจนะคะและขอบคุณทางนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายอำเภอและเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะจังหวัดภูเก็ตได้เกิด ฝนตกหนักนะคะในหลายพื้นที่โดยเฉพาะอำเภอเมืองภูเก็ตทำให้ดินอุ้มน้ำและรับน้ำไม่ไหวค่ะส่งผลให้เกิดดินโคลนถล่มเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2567 ทำให้บ้านเรือนราษฎรสิ่งสาธารณประโยชน์และถนนได้รับความเสียหายและได้รับผลกระทบใน 3 ตำบลค่ะ ได้แก่ตำบลกะรนตำบลราไวย์และตำบลฉลองจำนวน 9 หมู่บ้าน 260 ครัวเรือนราษฎรบาดเจ็บจำนวน 19 รายและเสียชีวิตจำนวน 13 รายโดยทางจังหวัดภูเก็ตและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะได้เร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎรต่อไปค่ะ